ทัพภาคที่สองนะคะได้ย้ำว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของคลื่นใต้น้ำในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ ที่อาคารมหาวิทยาลงกรณ์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพลโทธวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองได้เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกและคณะแม่บ้านจากสมาคมแม่บ้านทหารบกเข้าเยี่ยมเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากราชการสนามซึ่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจำนวน สี่สิบเอ็ด นายพร้อมกับมอบเงินและสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและได้กล่าวให้โอวาทว่าผู้บัญชาการทหารบกเป็นห่วงกำลังทุกนายที่ป่วยเจ็บจากราชการสนามโดยได้ให้ผู้บัญชาการระดับสูงมาตรวจเยี่ยมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาที่ได้เสียสละในการดูแลปกป้องชายแดนไทยเพื่อคนไทยทุกคนและหากว่าเจ้าหน้าที่คนใดเสียชีวิตก็จะให้นำทายาทมาบรรจุเข้ารับราชการต่อไป พลโทธวัชยังได้กล่าวด้วยนะคะว่าสถานการณ์ชายแดนในส่วนของกองทัพภาคที่สองในขณะนี้ยังเป็นปกติดีไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้านส่วนปัญหาเรื่องของคลื่นใต้น้ำภายในประเทศในพื้นที่ภาคอีสานยังไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติในส่วนของการยกเลิกกฎอัยการศึกนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องยกเลิกเพราะว่าในภาคอีสานนั้นมีการใช้มานานและไม่ได้มีผลกระทบกับการท่องเที่ยวรวมถึงไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตปกติของประชาชนคนทั่วไป
มี